สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า เนี่ย รู้จักไหมเนี่ยต้นอะไรเนี่ยมันต่อยเนี่ย
Allee, look out, hè? Poison ivy.
Diese
Brandnetel.
Brandnessel.
Ja.
Nee, ik kom uit Thailand, daarom.
Oh ja.
Ik ga maken. Ik zeg, wat is er nou? Die planten zo erg.
Daar kan je thee van maken ook.
Nee, je toch kan niet eten.
Ja, je kan thee maken. En
Nee,
kaas.
hij bijten.
Oké. And but if you go, if you sting, you get bombs. It's a little bit poison.
Ja. Dankjewel. Hoi. แม่จะถามเพื่อนๆว่ามันเป็นต้นอะไรเนี่ยมันต่อยเหมือนใน เนี่ยใบแบบเนี้ย เนี่ยฝรั่งมันเห็นมันนึกว่าพี่ตู่เป็น พูดภาษาไม่ได้ก็พูดภาษาอังกฤษกับพี่ตู่ นี่แหละต้นนี่แหละ ต่อยเจ็บเนี่ย เห็นไหม พอดีฝรั่งเขาบอกว่าทำน้ำชาได้ ถ้าไปต้มบอกไปต้มมาปากมันจะได้พอง ถ่ายดอกไม้ให้ดูเนี่ย นี่ งามอีกแล้วเห็นไหม งามอีกแล้วงามอีกแล้ว เนี่ยต้นพวกนี้เห็นเขากินกันเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ยมันโดนแดดเนี่ย เยอะแยะที่บ้านพี่ตู่ผักอะ เห็นเขา เก็บกินกัน ถ่ายดอกไม้สีขาวๆให้ดูจ้ะ ลมแรงฝนตก นี่กุหลาบนะเนี่ยไม่ใช่อะไร ดูใบสิ กุหลาบอีกอย่าง แม้ดูนกเขาจีบกันเนี่ย อุ้ยอุ้ยอยู่เนี่ย นอน ตัวเมียมันไม่ยอมนะเนี่ย นนนนมาอีกตัวนึงอะ นกเขา ไม่ใช่นกเรา มันจะมีอะไรให้กินแล้ววะน่าด้วยเนี่ย เดินใกล้เข้ามาเข้ามา บรรยากาศเย็นๆจ้ะ นกเขาที่นี่ก็เยอะ มันเคยกินของไงแล้วมันก็มา น่ารักดิ มันไม่เหมือนนกเขาบ้านเราหรอก เอ๊ะ นกพิราบหรือนกเขานี่ เรียกก็ไม่ถูก เนี่ย นกตัวนี้มันนึกว่าเอาอาหารมาให้มันนะเพื่อนๆ ตัวนี้สวยจังเลยเนี่ย นกพิราบเหรอ มันไม่มีอะไรให้เลย กินหญ้ากันไปก่อน เดินมาหามันนกมันคุ้น โอเคจ้ะ ว่าจะมาถ่ายดอกไม้ให้ดู นก จุกรูจุกรูอยู่ดิ นะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆ กุหลาบดอกเล็กๆจ้ะ สีขาว ตามพื้นก็เยอะแยะเห็นไหมเนี่ย สีขาวๆเนี่ย ถ่ายให้ดู ไหม สวย โอเคนะจ๊ะ ตู่ก็จะกลับบ้านแล้ว เนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นแหละ สีเหลือง ออกนิดๆแล้วก็ออกของมันอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคจ้า บ๊ายบาย